สะพาน <coughs> มิตรภาพไทยลาวแห่งที่5บึงกาฬ บอลิคำไซนะครับ เสา ที่ท่านผู้ชมเห็นสีเหลืองนี่ก็จะเป็น เขาติดกระเบื้องนะครับท่านผู้ชมติดกระเบื้องเพื่อจะติดแคนนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะ พาท่านผู้ชมมาดูความคืบหน้างาน โครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5ในลำน้ำโขงว่าใกล้จะชนกันจอดกันหรือยังนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูความคืบหน้าสะพานเป็นยังไง ชนกันแล้วหรือยังนะครับทางนี้ทางนี้ทางนี้เลยครับท่านผู้ชม ก็ชนกันแล้วครับท่านผู้ชมฝั่งทางด้าน ประเทศลาวนะ ชนกันแล้วว่าอย่างนี้นะเหลือตรงกลางตรงนี้ครับท่านผู้ชมตรงกลางตรงนี้เหลืออีกบล็อกหนึ่งก็ชนกันนะครับ อีกบล็อกหนึ่งก็ชนกันแล้วนะครับสำหรับความคืบหน้างานสะพานอันนี้ก็เหลืออยู่บล็อกหนึ่งครับ ก็ชนกัน น่าจะเดือนหน้าก็คงจะชนกันนะครับ แต่บล็อกตรงกลางตรงนี้จะให้ท่านนายกมาเป็นตัวเชื่อมว่าอย่างนี้นะครับท่านนายกฝั่งไทยฝั่งประเทศลาวเดือนไหนอ่ะเดือน พฤษภาว่าอย่างนี้นะ จะมาเป็นตัวเชื่อมสะพานสองแผ่นดินชนกันนะครับ แต่อยู่ฝั่งสองฝั่ง ติดกับฝั่งลาวแล้วก็เลยมาหน่อยก็จะทำไม่ต้องรอแล้วครับถ้ารอก็จะรอตรงกลางสุดๆเลยนะครับ จริงๆแล้ว ก็คือหล่อแล้วนะครับท่านผู้ชมตัวสุดท้ายนะก็คือหล่อ ที่ท่านนายกฝั่งประเทศลาวฝั่งนาแพ แล้วก็นายกแพทองธารประเทศไทยจะมา ทำพิธีเชื่อมนะครับก็ คงมาเยอะนะครับเหลืออยู่น่าจะประมาณสักมาถึง ประมาณ10 นิ้วนะครับ ช่วงรอยต่อก็ทำเป็นพิธีนะครับเพื่อว่า ให้ฝั่งไทยฝั่งประเทศลาวชนกันก็จะมีพิธีท่านนายกแพทองธารและก็นายกสปป.ลาวนะครับ สอนชัยศรีพันดอนหรืออะไรเนี่ยนะครับมาทำพิธีเปิดทำพิธีเชื่อมความสัมพันธ์สองแผ่นดินนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะตรงนี้นะเสานี้เลยนะครับเสานี้เลยนะครับเสานี้ตรงนี้เลยนะครับจะมาทำพิธีเห็นบอกว่าเดือนพฤษภาว่าอย่างนี้นะ ท่านนายกแพทองธารแล้วก็นายกสอนชัยจะมาทำพิธี แต่พิธีเปิด ก็ คงไม่ได้รีบร้อนนะครับพอเสร็จก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะเดือนพฤษภาก็คงเสร็จหมดแล้วล่ะนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า อาจจะต้องรอให้ปูนให้อะไรมันแห้งให้เรียบร้อย 100% ก่อนโน่นนะครับน่าจะประมาณ แข่งเรือนะครับกันยาโน่นนะครับทำพิธีเปิดนี่ก็โอ้ใหญ่โตนะครับท่านผู้ชมอย่างที่เคยเป็นมานะครับก็จะ มีในหลวงนะครับมาเปิดให้นะครับอันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็ต้อง น่าจะในหลวงร10นะครับท่านผู้ชมมาเปิดกับท่าน นายกสปป.ลาวนะครับมาทำพิธีเปิดน่าจะเดือนกันยานะครับเดือนกันยานู้นนะครับให้อะไรต่อมีอะไรเข้าที่เข้าทาง แต่ก็เปิดไปใช้ไปก่อนนะครับแต่ว่ายังไม่เป็นทางการนะครับแต่ว่าก็อาจจะเปิดให้ใช้ไปก่อนนะครับแต่ยังไม่เป็นทางการก่อนจะเรียบร้อยเข้าที่เข้าทางตรงโน้นตรงนี้ ก็คงจะประมาณเดือนกันยาหรือเดือนสิงหาโน่นนะครับ ที่ยังไม่ทำตรงนี้ก็บอกว่าให้รอปูนฝั่งในน้ำโขงสะพานนี้นะให้มันแห้งสนิทก่อนว่าอย่างนี้ถ้าไม่แห้งสนิทตรงที่ชนกันมันจะหยิกจะงออะไรประมาณนี้นะครับเขาบอกว่าอย่างนี้นะ ถาม คนทำงานนะครับ ก็เหลืออีก2 เดือนนะครับที่จะต้อง ทำให้เสร็จนะครับเดือน มีนาเมษาก็ต้องให้เสร็จแล้วนะถ้าไม่เสร็จก็โดนปรับแล้วนะครับ ปรับหนักด้วยวันละเท่าไหร่ล่ะเป็นแสนแสนนะ แสนสองแสนนู่นนะครับท่านผู้ชมถ้างานไม่เสร็จนะครับ2 เดือน หลวงก็ให้เวลาผู้รับเหมาอีก2 เดือนนะครับขยายไม่ได้ละขยายมาเยอะแล้วว่าอย่างนี้นะครับทีนี้ก็ปรับแล้วนะครับ วันละ200,000หรือวันละ300,000ประมาณนี้นะปรับหนักนะงบประมาณเกือบพันล้านนะครับ ขนาดงบประมาณ5 ล้านยังปรับวันละแสนวันละหมื่นเลยนะครับ5 ล้านนะปรับวันละหมื่นนะครับถ้าเป็นงบหลวงเขาจะมี วิธีขั้นตอนการปรับของเขาอยู่ อันนี้ เกือบพันล้านนะครับ ปรับมันเท่าไหร่ล่ะถ้าจะเอาตัวนั้นมาประกอบกันน่าจะเป็นแสนๆนะครับ แสนแสนบาทแล้วน่าจะประมาณ 2-3 แสนบาทต่อวันนะโดนปรับนะครับ แต่เขาก็ไม่ยอมให้ปรับแล้วงานเขาจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เห็นจะชนกันแล้วแต่มองเห็นโชว์ให้นานๆตรงนี้นะครับ ก็กระเถิบมาหน่อยตรงนี้นะครับนายกจะมาทำพิธี เทปูน เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ไทยลาวว่าอย่างนี้นะเดือนพฤษภานะครับวันที่15เดือนพฤษภาจะมาทำนะครับ เนี่ยตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยนายกแพทองธารและก็นายกสอนชัยฝั่งประเทศลาวจะมาทำพิธี เชื่อมความสัมพันธ์สองแผ่นดินเข้าด้วยกันนะครับ แต่พิธีเปิดก็ยิ่งใหญ่นะครับในหลวงร.10นั่นแหละจะมาเปิดให้พวกเราได้ ใช้กันสะพานตรงนี้นะ เมื่อเกินมีนาก็เสร็จหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมมันเหลืออยู่บล็อกเดียวบล็อกเดียวเองนะครับ ที่เขาถ้าเขาจะทำก็เสร็จแล้วล่ะแต่ทีนี้เขารอให้ปูนมันแห้งสนิทก่อนที่จะชนกันนี้นะเขาก็เลยยังไม่ทำกันนะครับ เห็นบอกว่าเดือนมีนาคงโอเคแล้วล่ะทำกันนะครับ สองต้นที่เห็นเหลืองๆนี่จะเป็นกระเบื้องนะครับจะเป็นกระเบื้องที่เขามาติดเสานะครับติดกระเบื้องติดเสาสีเหลืองเนี่ยนะครับ ติดกระเบื้องสีเหลืองแล้วก็จะเอาแคนมาติดเนี่ยนะครับ ก็เห็นหมดแล้วครับตรงปลายสุดก็กำลังทำเหล็กขึ้นไปเขาก็จะหล่อนะครับเทซีเมนต์ไปนะครับตรงนู้นไกลๆเห็นนะ ครับ เสาจะสุดอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมสิ้นสุดตรงแหลมๆตรงนู้นเลยนะครับกำลังประกอบกันอยู่นะครับเดี๋ยวก็เทนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มสีเหลืองเหมือนกัน ต้องติดกระเบื้องสีเหลืองนะครับแล้วก็ เอาแคนนี่จะเป็นรูปแคนสีขาวนะครับมาติด ก็คงเร็วๆนี้ก็คงจะเห็นแล้วล่ะนะครับท่านผู้ชมงานเห็นบอกว่าได้เท่าไหร่แล้วนะ 97% แล้วว่าอย่างนี้แล้วอีก 3% ก็จบ <laughs> อ้าวก็ว่ากันไป ไม่จบไม่สิ้นก็บ่าวบึงกาฬก็จะนำเสนอให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็คงเสร็จแล้วล่ะนะครับคงไม่เหลือแล้วหนุ่มบึงกาฬก็ดูอยู่ทุกส่วนก็กำลังจะเข้าขั้นตอนของการจบสิ้นของงานนะครับว่าจะเป็นถนนสะพาน ขาออกขาเข้าก็ดีนะครับ ก็จะโอเคหมดแล้วนะครับ สีเหลืองนะครับเสาติดสีเหลืองเป็นกระเบื้องนะครับเห็นบอกเป็นกระเบื้องสีเหลืองนะติด แล้วก็จะเอาแคนขาวมาติดอย่างนี้ คงจะสวยงามนะครับพื้นสีเหลืองคานสีขาว